ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะครับผมยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ยังไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วถ้าชอบมากๆก็อย่าลืมกดแชร์ผมด้วยนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไปดูกันได้เลยนะครับผมโอเคผมก็วันนี้อยู่กับผมฟรีโต้นะครับผมแล้วก็วันนี้จะมาทำเขาเรียกว่าคลิปใหม่นะครับผมเป็นเหมือนกับคอนเทนต์ใหม่ทุกคนก็คือเป็นคอนเทนต์แกล้งแฟนแต่เป็นแบบช่วยนะครับผมก็คือเวลาหวานอยากได้นะครับผมเราก็จะให้หวานทุกคนก็คลิปนี้อาจจะไม่มีการแกล้งหรืออาจจะมีนะครับผมก็คืออยากให้มันสนุกหรืออยากให้มันฮาครับผมโอเคโอเคแล้ววันนี้เราจะมาช่วยแฟนนะครับผมโดยที่เราจะแปลงร่างเป็นสลามนะครับผมในสลามอย่างนี้เลยนะครับโอเคจะเป็นยังไงไปดูคลิปกันเลยนะครับผมไปเลยเอ้ยอยู่บนต้นไม้นี่ไงทุกคนเห็นปะโอเคทุกคนไปดูคลิปกันเลยดีกว่า
โอเคก็ต้องขอกล่าวสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านนะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4GaNZe เนาะตอนนี้เราอยู่ในเกม มายคราฟ นั่นเองมื้อนี้เนาะเราจะมาเอาชีวิตรอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองเนาะจะเป็นจังไดก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะโอ้โหอ่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ถึงต้นไม้แล้วเราขึ้นมาได้จังไดอ่ะเราต้องหาวิธีลงแบบบ่ให้บ่ให้ตัวเองเจ็บเนาะ
<laughs> เราจะช่วยหวานอะไรคือถ้าหวานถ้าหวานบ่นเราก็จะช่วยหวานนะแต่ถ้าหวานไม่บ่นเราก็จะไม่ช่วยหวานโอเคปะ
ต้อง มันมีบอลที่มันแบบเจ็บป่าวะ เฮ้ยหวังว่าหวังว่าคลิปนี้การจะไม่แกล้งนะหวังว่านะ
ใช่แล้วแล้ว
นั่นแหละมันไม่มีหรอกมั้งการมันจะไปขยันแกล้งอะไรขนาดนั้นเราต้องทำตามแบบเอ่อเขาเรียกอะไรวะแบบสิ่งที่เราตั้งใจอ่ะคือเราจะมาสร้างบ้านแล้วก็แบบอยู่จนถึงค่ำ
โอ้ หวานอยากสร้างบ้านเราก็ต้อง
อะไรงี้แบบให้มันรอดจากตอนค่ำอ่ะนั่นแหละทุกคน
เราก็ต้องเอาไม้ให้ใช่ไหมทุกคน
อ่ะโอเคเจอน้ำแล้ว
เอาพวกไม้พวกเฟอร์นิเจอร์ให้นะ
ชุบ อุ้ย อุ้ยนี่มันกวางมูสเหรอ
ไหนอะ
อุ้ยกวางมูสเผือกเหรอโหโคตร
หวาน
เจ๋งน้องโอ้หวานไม่เคยเห็นกวางมูสเผือกเสียงอะไรอุ้ยไม้อุ้ยไม้
นี่ไงของขวัญไง
อุ้ยเดี๋ยวแกล้งปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้ง
แกล้งปะเนี่ย
เนี่ยให้เลย
ซ้ายขวาหน้าหลังก็ไม่มีอะไรนี่เราเอาไม้เพิ่มดีไหมนะเพื่อเป็นพิธีทุกคนขุดมาบล็อกหนึ่งอ่ะพอเป็นพิธี
เฮ้ย เสียงอะไรอะ เสียงเป็นเสือเลย
ฮะ เอ้ย
อ๋อเสียง
อุ้ยน้องน้องเราเราหนีก่อนดีกว่าเฮ้ยเอาจริงปะเนี่ยอุ้ยแกล้งหรือเปล่า
อ๋อเสียง ไป <laughs> ไม่ได้แกล้ง
การต้องเข้ามาแกล้งแน่เลย
ไม่ได้แกล้งคือแบบ
ฉันไม่เชื่อละ
จะช่วยสร้างบ้านจริงนะ
แกจะต้องแกล้งอย่างแน่นอนเมื่อกี้เหมือนหวานได้ยินเสียงแบบชาวบ้านเลยเสียงห่อห่อหรือว่ามันจะมีหมู่บ้านแถวนี้วะหวานว่าหวานไม่ได้หูฝาดนะทุกคน
เราให้เก้าอี้หวานดีกว่าทุกคน
อาจจะอยู่หรือเปล่า
ให้ ไม้
ไปเราหาพื้นที่แบบว่าสร้างบ้านกันดีกว่า
จึ๊บ
ชบชบชบโอ้มีรั้วด้วยโอ้โหทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวแบบพวกซอมบี้หรือว่าสัตว์ตัวใหญ่ๆมาทำร้ายเราแล้วทุกคนจึ๊บจึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเอาทรายไปด้วยดีกว่า
จึ๊บไม่เห็นเนาะ
เผื่อแบบว่าทำกระจก
เออ
จึ๊บ
เอาซ้ายใช่ไหมได้ได้ได้
ชึ ชึบอ่า ไปที่ไหนดี โอ้ยโอ้ยก็ค่อนข้างจะกระตุกพอควรอยู่ ชึบเอาตรงนี้ดีไหม
ตรงนี้เลยเหรอ
ตรงนี้ดีกว่ามีทะเลมีภูเขามีอะไรอย่างงี้ มาทุกคนเราอันนี้กันเลยดีกว่า
ก็ได้นะ
เอออุ้ย ไม่มาอีกแล้ว
อืมเป็นไงล่ะ
เฮ้ย อุ้ยทำไมใจดีจังอ่ะใครให้อ่ะ อุ้ย เดี๋ยวนะเมื่อกี้อุ้ย อุ้ยโยนกลางอากาศ เฮ้ยทุกคนดูดิ เฮ้ย
หวานชอบสีแดงใช่ปะเอ้ย
อุ้ยขอบคุณมากถึงจะไม่รู้ว่าใครก็เถอะ โอ้โอ้ให้ดอกโอ้ดอกไม้โอ้โอ้ให้กระจกด้วยโอ้โอ้โหกระจกสีแดงโอ้พรมสีโอ้รู้ได้ไงว่าชอบสีแดงเนี่ย
หนีดีให้หวาน
โอ้โอ้โอ้อย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> เก็บเก็บไม่ทันแล้วสักครู่ขอทำบ้านก่อน อ่าเราต้องทำอันนี้ก่อนทุกคนเราจะเริ่มจากทำเสาโอ้โหอันนี้เยอะแยะอะไรบ้างวะเนี่ยกระดาษเอามาทำไม
ให้กล้องถ่ายรูปด้วย เอามาถ่ายรูปไง
แล้วก็อ่ะเอาตรงนี้แล้วกันหนึ่งสองสามสี่อ่ะหนึ่งสองสามสี่อุ้ย
โอเคทุกคนเราจะมาเราจะมาแปลงกายเป็นแบบว่า สลาม
<gasps> เจ็บ อันนี้อุ้ยอุ้ยสลามทุกคน มันจะตีเราหรือเปล่า อุ้ย อุ้ยสลามทุบหญ้าได้เหรอหวานเพิ่งรู้อ่ะ
เราจะมาช่วยหวานสร้างนะครับเราจะมาช่วยแบบว่าวางน้ำ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยไม่ใช่ว่าสลามมันเกิดตอนอันนั้นเหรอ อ๋อตอนเช้ามันเกิดอัน
นี่แม่ช่วยทุบหญ้าไงเป็น
เฮ้ยมันอันเนี้ย
เป็นสลามที่ดี
อุ้ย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 
เว้ย
เอ้ยมันขุดให้เหรอมันขุดมันทำอะไรอ่ะเอ้ยอย่ามาใกล้นะ อุ้ยมันให้ทุกคนเรารีบสร้างกันต่อเลยดีกว่า ถ้ามันมาช่วยเอ้ยทำจะทุยถ้ามันมาช่วยก็ดีนั่นแหละแต่ถ้ามันแบบมันมาแกล้งหรือมันอะไรเนี่ยมันจะแบบ
ไม่วันนี้มาดีไง
นิสัยแย่ออกมา
ก็มาช่วยไงหวาน
อืมอุ้ย เฮ้ยมันช่วยว่ะ อุ้ยมันช่วยทุกคนก็ดีอยู่
เห็นไหมเป็นสลามคนดีวะ
ก็ยังดีก็โอเค
ใช่แล้วก็แบบว่าเป็นคนดีอะทุกคน
มันกระจกมัน
ก็เป็นก็
<laughs> บานกระจกมันใหญ่ไปปะวะ
ก็แบบว่าน้องๆขอมาอะไรเงี้ยเออ
ไม่เป็นไรเราเราแบบมีเยอะไงเออเราไม่ต้องกลัวมันหมดหรืออะไรหรอก
เอาเว้ย
ประตูเราเอาตรงไหนดีเอาประตูเอาทางนี้ประตูต้องเอาทางนี้ แล้วสักสองประตูแล้วกัน ตึ๊บ แล้วก็
เราต้องหยอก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 หวานหน่อยทุกคน
ชึบแล้วเราก็ปูพื้นโอ้เราได้พรมมาด้วยทุกคนเรา เอาพรมมาปูพื้นดีไหมมันจะได้แบบดูหรูๆอุ้ยอุ้ย เอ้ยไม่ได้นะอุตส่าห์ทำบ้านแล้วอุ้ยมันจะมืดแล้วด้วยอ่ะอุ้ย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 มันออกมันออกมันเอาแม่มามันเอาแม่มันมา
<laughs> เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยนี่มันนี่มันนี่มันคลิปสร้างนี่ไม่ใช่คลิปแกล้ง
เฮ้ยมันเอาแม่มันมา อุ้ย อุ้ยจบเลยอุ้ยบ้านเราทุกคน บ้านเราอ่ะ อุ้ย เอาผมมาตรงนี้ได้ไง อุ้ย อุ้ยแล้วหิวแล้วด้วยอ่ะ
หิวเหรอ
มันจะแกล้งเราอีกไหมเนี่ยอุ้ยมีรูปด้วย มีกล้องถ่ายรูป
ได้เลย ถ้าหิวเดี๋ยวฉันให้
เอ้ยมันมันต้องแกล้งเราอีกเลยแน่เลยอะทุกคน เฮ้ยมันให้อาหาร
ใช่เลยเราเป็นคน
โอ้เหมือนเอาของกินมาล่อเลยแบบเออฉันฉันนิสัยดีนะแต่ฉันเอาของกินมาล่อทำไมหรออะไรเงี้ย
เราเป็น เราเป็นคนดี เราเป็นคนดีจะให้ทุกอย่างนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเต็มหมดแล้วโอ้ยเต็มหมดแล้วเอากินก่อนละกัน โอ้ยโอ้ยอ่ะอ่ะขอบคุณละกันแต่ว่ามันเต็มแล้ว อะไรเนี่ยทำไมมันไม่เท่ากัน
อ้าว
งั้นเราก็ต้องเอาไม้ มาวางตรงนี้อ่ะอันนี้ละกัน
เห็นไหมทุกคน
ไม้วางตรงนี้
พี่ก็แบบเป็นคนดีได้นะทุกคน
ไม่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 จะเอาพรมเอาพรม
นี่ เราปิดซอมบี้ให้เขาจะ
เอาเป็นพรมเราเรียบหรูดูแพงไงเออเราต้องเอาพรมดีกว่าทุกคน
อ๋อ
ก็แบบได้ของฟรีอะครับน้องๆแบบไม่ต้องเสียแรงหาเลย เฮ้ยก็บอกว่าเอาพรม เออมันต้องอย่างนี้โอ้พูดรู้เรื่องด้วยแฮะ
เอ้าเรื่องมากจริงๆ ฆ่าทิ้ง
สลามมันฟังภาษาคนรู้เรื่องด้วยเหรอวะ
น่าจะฆ่าอย่างเงี้ยทุกคนเรื่องมากอุตส่าห์ช่วยเออช่วย
โอ้ทำไมมันโอ้ทุบโคตรเร็ว นี่หรือว่ามันคือพลังของแบบสลามวะทุกคน โอ้โห หรือว่ามันจะแบบ เขาเรียกอะไรวะเอ้ยเฮ้ยรู้ไหมมันวางนาน มันต้องตบหัวแล้วลูบหลังหรือเปล่าทุกคนหรือว่ามันอาจจะแบบแอบแทงข้างหลังเราอะไรเงี้ย
เฮ้ยไม่แอบใจหรอกคือแบบว่าเป็นเป็นคนดีอะทุกคน
เออว่ามันเป็นไปได้ อาหารอาหาร เก็บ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 แล้วก็มาใส่ในนี้ไว้โอ้มันชักจะเยอะเกินไปแล้ว
นี
อ่ะเราเก็บให้หมดก่อนดีกว่า
่ ประตูโดราเอมอนทุกคนเฮ้ยมันแปลกๆอะทุกคน
ตึ๊บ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 
เราต้องแบบว่า
อ่ะเอากล่องคราฟมาอันนี้เอาไป
หาประตูที่มันนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว
อันนี้ไม่ได้ใช้อันนี้
นี่เป็นไงล่ะ
อันนี้ไว้ก่อนแล้วกัน
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเราเราสร้างบ้านเลยดีกว่าทุกคนหวานแม่ง
อันนี้ยังไม่ได้ใช้อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้งั้นก็
ช้าๆทุกคน
วางนี่ใส่
เลสกาส
มุมดีไหม
เลส
ทำไมกล่องต้องมาไว้ตรงกลางทำไมไม่ไว้ข้างๆแล้ว โอ้จบแล้ว ถ้าเราทุบ เออทุบระวางใหม่ดีกว่า
นี่เห็นไหมผมช่วยหวานสร้างอะนะเนี่ยผมเป็นคนดีมาก
ชึบชึบเบ่งโอ้โห my god เยอะมาก
นี่เป็นไงล่ะ
โอ้โอ้โหเยอะแบบเยอะมากๆมันต้องถูกหลักเกณฑ์สิเต้าสลาม มันต้องแบบว่าเอาไว้ข้างๆส่วนเตียงนอนก็ต้องไว้ตรงกลาง
ใช่แล้ว
อ่าฮะ
นี่เราจะอัปเกรดเป็นแบบบ้านโมเดิร์นทุกคน
ตึ๊ดตึ๊ด อ่ะเอาเข้าไป อุ้ยอันนี้เอามาก่อน
<laughs>
อันนี้เอามาก่อนส่วนที่เหลือก็เอาไปซะ
นี่ทุกคนอัปเกรดเป็นบ้านโมเดิร์นเลยตอนเนี้ย
ชึบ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 อ่าเสร็จเรียบร้อย
เป็นไงล่ะ สลามนักก่อสร้าง โอ้โหพอเป็นคนเลวแบบคนแบบบางทีก็ชอบบางทีก็ไม่ชอบเป็นคนดีโอ้โห
แล้วเตียงก็ต้องเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เตาเอาไว้อ่ะสองอันแล้วกันแล้วก็อันนี้
ไม่รู้ว่าคนจะชอบผมหรือเปล่านะ นี่ผมก็มาเป็นคนดีถ้าคนชอบก็จะทำต่อนะทุกคน
ใช่มันต้องอย่างนี้สิ อุ้ยทุกคนหลังจากที่เราแบบกำลังวางเตียงใช่ไหมดูมันทำดิ โอ้โหเป็นบ้านสีแดงที่แบบเร่าร้อน
เป็นไง น่ารักปะล่ะ พอดีว่าน่ารักอะครับอืม
ดูดิ โอ้มันทำให้เราแบบเยอะแล้วว่า
พอดีว่าเป็นสลามที่น่ารักอะทุกคน
ขอบคุณละกันหวังว่าจะไม่มาฆ่ากันทีหลังนะ
ใช่แล้ว
แล้วก็อืมมันวางกระจกให้แล้วงั้นอันนี้ก็ไม่ต้องใช้ โต๊ะ เอ่อเอาโต๊ะนี้ละกัน
เราจะแบบว่าทำแบบ
แล้วก็เอาอันนี้
เทมบูรีนให้น้องหวานนะ
อุ้ย ตกใจหมด แล้วตรงนี้ เอ้ย อ่ะทำไมจะกระโดดลง โอ้โห เล่นจะเป็นแบบสปริงอะไรอย่างงี้เลย โอ้โห งั้นขอพื้นที่วางหน่อยแล้วกัน
<laughs>
แล้วก็ อ่า ฮะ อืมโอ้โห
เรา
ดู ดูเป็นบ้านมากขึ้นเลยทีเดียว แล้วก็มี เออ เราออกไปวางรั้วดีกว่าทุกคน จึ๊บ จึ๊บ แต่ดูประตูมันดูแข็งแรงมากเลยนะ หรือเราไม่ต้องวางวะ
อืม
ไม่ต้องก็ได้มั้ง เออ ไม่ต้องดีกว่า
ใช่แล้วน้ำหวาน
เก็บไว้
เราจะตกแต่งอะไรเพิ่มดีอะทุกคน
อันนี้เรา ใช้หมดแล้ว
อืม
อืมไม่ต้องตกแต่งอะไรเพิ่มแล้วมั้ง
เอาไม่ต้องหรอ
คิดว่านะ
คิดว่าโอเคงั้นเรา
อ่ะดอกไม้แล้วกัน
เราต้องตกแต่งเพิ่มทุกคนถ้าหวานแบบ
แล้วก็นี่
แบบว่าคิดว่าอะไรเงี้ย
ไปทุกคนไปตกแต่ง ไปตกแต่งบ้านกันดีกว่า เอ๊ะ แล้วทำไมมันไม่ทำหลังคาวะ แล้วถ้าฝนตกอะ แล้วเราไม่สบายจะทำไงวะ
เอาไม่มันเรื่องมากอย่างวะทุกคนเมื่อกี้มันผมปะ
นี่ แล้วก็ อุ้ย ซอมบี้เยอะ โอ้ย ซอมบี้ถือปืน โอ้ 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 อุ้ยอู้อุ้ยผ่านหัวไปเลย
เอ้ยทุกคนจะไปช่วยน้ำหวาน
ฉิวเฉียด โอ้ my god โอ้ my god ว่าจะ อ้า ว่าจะตกแต่งบ้านซะหน่อย ทุกคน เจ้าสลามมันปกป้องเรา มันปกป้องเรา
นี่เห็นไหม
โอ้มันโอ้โห มันจัดการซะเรียบเลย
ก็
โอ้โห แล้วหวานก็มีความแบบว่ากระตุกอยู่ ไม่น้อยเลย
นี่ก็แบบประมาณนี้ทุกคน
เฮ้ยนี่มันทำหลังคาให้เรา
เห็นไหม
โอ้โหเป็นสลามที่ใจดีที่สุดเท่าที่เคยเจอมาแบบว่าสลามแต่ละตัวแบบ
เราแบบ เป็นสลามที่น่ารักไงทุกคน
เออ วิ่งเข้าใส่พอตีแล้วก็เราก็ตาย เออ ไม่ใช่ตาย อ่า แล้วมันก็แบบว่า เขาเรียกอะไรวะ อ่า มีลูกออกมา เออ นั่นแหละ โอ้ คือแบบไม่ได้เลยไม่ไหว
มีลูกออกมา what the fuck
เล ยตายอย่างเดียว
ฮ่าหวานอะไรคำพูดหวานอะ
เดี๋ยวเราเตรียมกล้องไว้ดีกว่าทุกคน เผื่อแบบว่า เก็บแบบว่า เขาเรียกอะไร เก็บความทรงจำเนาะ บันทึกความทรงจำแล้วแบบมี เคยมีสลามแบบมาช่วยเรา ครั้งหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างงี้ อุ้ยอุ้ยมาขอเล่นมั่ง เฮ้ย ชึบ ชึบ อุ้ย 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 เฮ้ย อะไรของแกเนี่ย เจ้าสลาม โอ้เจ็บเลยทุกคน ดีนะที่เรามีอาหารไว้ ไม่งั้นตายแน่อุ้ยนี่มี
เออขอโทษขอโทษ
golden apple โอ้โห นี่ของหายากไม่ใช่หรอ ทำไมมันถึงเอามาให้ง่ายๆเลยอ่ะ อุ้ย อุ้ย อะไร อะไร เอามาทำไม อะไรทำไม เอามาทำไม ลูกแกเอามาทำไม จะให้ฉันทำอะไร อาหาร อ๋อ นี่ไงแครอท
เรื่องมากไหมใช่ไหมหวาน
อะไรแกต้องการอะไร
ได้เลยหวานนี่แน่แกนี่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 
แกอยากเจอลูกเหรอ อุ้ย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 ทุกคนอุ้ย
นี่แน่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยประตู ประตูประตูอุ้ย
นี่แน่
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ
ขี้เกียจแล้วอ่ะเออก็ไม่อยากเป็นคนดีแล้วอ่ะครับเออ
โอ้จบเลยบ้านเราอุตส่าห์แบบตกแต่งมาซะสวยเชียว
แบบเรื่องมากมากใช่ปะ
จบแล้วจบกัน หมดกัน
อืมนี่ไง
โอ้ คุณอุ้ยอุ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นี่ไง นี่ไง
อุ้ยนั่นบ้านเรา นั่นบ้านเรา โอ้ชุบ อ่ะ
นี่นี่
เราลงน้ำมันจัดการเราไม่ได้หรอกทุกคน
เป็นไงล่ะ
อุ้ย อู้จมสลึกเชียว
ในบอกเป็นคนดีอะโห
โอ้โหแล้วในน้ำมันจะมีฉลามไหมเนี่ย
แล้วใครมันจุดประทัดวะเนี่ย
โอ้โห อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 สล
อืม นี่เน่
เอ้ยสลาม ตีในน้ำได้เหรอวะ เฮ้ยเมื่อกี้มันอุ้ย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 ฮ่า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 
ตามมาแล้ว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 
อย่าเด้ออย่าเด้อ อุ้ยตรงนั้นก็มีซอมบี้
ตามมาแล้ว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 
โอ้ยเราเราซิกแซกดีกว่า เฮ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นมันสไลเดอร์อู้สองตัวเลยอุ้ยนี่อุ้ยนี่ก็ถือปืนโอ้โอ้โอ้ไปไหนมีแต่ตายกับตายอู้ของตกหมดแล้วด้วยทำไงอะ ทำไงทำไง เจ้ากวางมูดช่วยด้วย
ผมไม่ช่วยกันละ
ฮะอุ้ยนั่นบ้านเราอุ้ยดูทุกคนแต่เราไปไม่ได้เพราะว่าสลามมันเยอะมากแล้วก็มีแม่มดด้วยมีโอ้โหอะไรวะเนี่ย อุ้ยมันยิงเรามันยิงเรา
อ่าช่วยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันไม่มีที่หนีแล้ว โอ้นี่ก็โอ้สลามอันบักใหญ่ ถ้าเราถ้าเราว่ายไปตรงนั้นมันต้องฆ่าเราแน่เลยทุกคนเรามาตรงนี้กันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันก็เช้าแล้วแปลว่าเราอยู่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยอย่ามาใกล้ฉันเลยนะเจ้าสลามแก ตั้งใจจะฆ่าฉันเพราะงั้นไปให้พ้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
<laughs>
เฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ย โอ้ยให้เราจบคลิปกันเลยดีกว่าทุกคนเพราะว่ามันเสียใจ เฮ้ย จะได้จบคลิปดีๆไหมครับ โอ้ยไปให้พ้นเลยไป มาทุกคนเรามาจบคลิปกันเลยดีกว่าของก็ตกหมดเลย นึกว่าจะเป็นสลามที่ใจดีแต่ดูท่าจะแบบไม่ใช่แล้วน่าจะคิดผิดแล้วแหละ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ภารกิจเสร็จสิ้นนะคะเพราะว่าเราสร้างบ้านแล้วก็แบบว่าอยู่ครบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะอุ้ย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 สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย